สวัสดีทุกคนวันนี้จะพามาเที่ยวแกรนด์แคนยอนกันนะคะ อยู่ที่ชลบุรี แกรนด์แคนยอนเนี่ยมันเป็นเหมืองเก่านะคะ ไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า เพราะเราก็หลงมาเหมือนกัน อากาศร้อนๆเราก็ต้องเดินทางไปที่ร้อนๆที่มันร้อนสุดๆไปเลยทุกคน เราจะพาไปเที่ยวแกรนด์แคนยอนคีรีนะคะ เข้าสู่จังหวัดชลบุรีนะคะ เริ่มเห็นภูเขาแล้ว เริ่มเห็นภูเขาแล้ว นี่เราไปตาม จี พี เอส นะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะพาเราไปถูกหรือเปล่า เพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เราก็เปิด จี พี เอส แล้วก็ไปเรื่อยๆ แล้วไปตามมันเรื่อยๆ เราจะเจอแกรนด์แคนยอนหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกัน ถนนมันเริ่มเล็กลง เล็กลง เล็กลงเรื่อยๆแล้วนะทุกคน สวัสดีทุกคน วันนี้จะพามาเที่ยวแกรนด์แคนยอนกันนะคะ อยู่ที่ชลบุรี วันนี้อากาศก็จะร้อนหน่อยนะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเป็นยังไงไปแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว สวยนะ น้ำเป็นสีเขียวเลย สูงนะ น่ากลัวจัง แกรนด์แคนยอนเนี่ยมันเป็นเหมืองเก่านะคะ เป็นเหมืองเก่าที่แบบว่าถูกทิ้งร้างมานะ ตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรแล้ว วิวดีนะคะ วิวสวย สามารถแวะมาถ่ายรูปเก๋ๆกันได้เลย แต่ว่าถ้ามาช่วงเย็นๆก็อากาศก็อาจจะดีกว่านี้นะ นี่เรามาแดดแรงมากเลย ร้อนนิดหน่อย แต่สวยค่ะ สวยมากๆเลย ไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า ก็สำหรับใครนะคะที่อยากมาถ่ายรูปเนาะ ก็ที่นี่ก็ work เลย แต่ว่าอย่างที่บอกแนะนำให้มาช่วงเย็นๆนะคะ เพราะว่าอากาศมันก็จะแดดร่มลมตกหน่อยเนาะ background สวย ถ้าใคร จะมาสอบถามเส้นทางเนี่ย บอกไม่ถูกจริงๆ ต้อง มาตาม จี พี เอส เลยอะค่ะ เพราะเราก็หลงมาเหมือนกัน สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน บ๊ายบาย